สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองมาฝากทุกคนกัน แต่ว่านะครับผมเราไม่ได้จะมาพูดกันถึงสนามรบหรือสมรภูมิแต่อย่างใด เราจะมาพูดกันถึงนะครับผมทหารคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าไม่ใช่ทหารที่ธรรมดาเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอโปรโมทกันนิดนึงตอนนี้เนี่ยผมก็มี Instagram แล้วนะครับผมจริงๆก็มีมานานแล้วแหละแต่เพิ่งตัดสินใจที่จะมาเปิด Public นะครับยังไงถ้าเกิดใครสนใจในเรื่องของกิจกรรมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยิงปืน ยิงธนูนะครับผม laser tag ต่างๆเนี่ยผมกับเพื่อนๆเนี่ยชอบไปเล่นไอ้พวกนี้กันอย่างมากเลย ถ้าเกิดใครอยากสนใจมาติดตามดูพวกเราเนี่ยก็มาดูได้เลยนะครับที่ ไอ จี ผม เจ อี ที เจ ไอ นะครับผมเจจินั่นเอง ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับอ่าวันนี้กลับมาอยู่ที่เรื่องของคอนเทนต์ในวันนี้กันต่อดีกว่า ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับผมเมื่อประเทศหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเข้าสู่สงคราม ก็ต้องมีการนะครับผมเกณฑ์ชายหนุ่มชายฉกรรจ์เนี่ยมาสมัครเป็นทหารเพื่อเป็นกำลังรบในสงครามที่กำลังจะมาถึง ซึ่งก็เรียกได้ว่านะครับผมชายหนุ่มหรือผู้หญิงเนี่ยที่อาสาไปรบเนี่ยนะครับหรืออาจจะถูกเกณฑ์มาเนี่ยก็จะมีนะครับผม range อายุที่กว้างมากๆเลยนะครับผมอย่างของสหรัฐอเมริกาเนี่ยคนที่จะมาอาสาเป็นทหารเนี่ยนะครับผมก็ต้องมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบห้า ปี แต่อย่างบางประเทศเนี่ยนะครับผมที่สงครามเนี่ยมันสร้างความเสียหายให้กับตัวประเทศนั้นๆเนี่ยนะครับผมอาจจะมีการเกณฑ์ทหารแบบ Service by Requirement นะครับหรือว่าชายที่มีอายุเท่านี้ถึงเท่านี้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสถูกเกณฑ์มาเพื่อรับใช้ชาติ ยกตัวอย่างเช่นสหภาพโซเวียตนะครับผมกำลังพลโซเวียตที่เข้าร่วมในการรบสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับผมทั้งผู้ชายและผู้หญิงตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ยอยู่เฉลี่ยที่ประมาณ สามสิบ ล้านคนนะครับคือเรียกได้ว่าเยอะมากๆเลย เป็นกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะครับผมในตอนนั้น ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราจะมาดูกันที่ทหารคนหนึ่งนะครับผมที่เรียกได้ว่ามีความพิเศษกว่าทหารคนอื่นๆ เพราะอะไรกัน เพราะเขาเนี่ยเป็นทหารที่มีอายุเพียง หก ขวบเท่านั้นเองนะครับผมและเรียกได้ว่าเจ้าหนูทหารคนนี้เนี่ยนะครับผมได้เหรียญกล้าหาญจากกองทัพแดงด้วย เรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเจ้าหนูเซอร์เกย์อาเลชคอฟ ทหารที่อายุน้อยที่สุดในสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองนะครับ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ย ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับผมที่มีชื่อว่าหมู่บ้านกริน อยู่ห่างจากกรุงมอสโกไปเนี่ยนะครับผมเพียง สองร้อย กว่าไมล์เท่านั้นเอง เจ้าหนูเซอร์เก้อายุ หก ขวบเนี่ยอยู่อย่างมีความสุขกับครอบครัวของเขา ซึ่งครอบครัวของเขาเนี่ยก็จะมีเพียบพร้อมนะครับผมมีทั้งพ่อแม่และก็พี่ชายอีกสองคนแต่เมื่อสงครามโลกได้เริ่มต้นขึ้นและในปี หนึ่งพ พันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยเยอรมนีเนี่ยนะครับผมตลบหลังโซเวียตด้วยการฉีกสัญญาโมโลทอฟริบเบนทรอปที่ตกลงกันไว้ว่าโซเวียตกับเยอรมนีเนี่ยจะไม่สู้กันนะครับและเยอรมนีเนี่ยก็ได้บุกมานะครับผมด้วยความเร็วสูงมากๆเลยจนสุดท้ายเนี่ยนะครับผมพวกเยอรมนีเนี่ยก็ได้มาถึงหมู่บ้านกรินที่เป็นหมู่บ้านของเจ้าหนูเซอร์เก้เนี่ยแหละและด้วยความที่หมู่บ้านนี้เนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าให้การสนับสนุนทหารของกองทัพแดงนะครับผมทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยข้าวปลาอาหารนะครับทำให้เยอรมนีเนี่ยตัดสินใจที่จะกำจัดหมู่บ้านนี้ไปเลยเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับหมู่บ้านอื่นๆนะครับช่วงฤดูร้อนของปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยกองทัพเยอรมนีก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านนี้แล้วก็ทำการนะครับผมถล่มด้วยปืนใหญ่ทิ้งระเบิดเผานะครับผมบ้านเรือนต่างๆทำให้มันราบเป็นหน้ากลองเลยไม่เหลือแม้แต่หลังเดียวเลยนะครับนอกจากนั้นพวกเยอรมนีเนี่ยยังทำการนะครับผมจับคนที่คอยช่วยทหารโซเวียตเนี่ยมาแขวนคอนะครับผมหนึ่งในนั้นเนี่ยคือพี่ชายอายุสิบขวบของเซอร์เก้เนี่ยก็ถูกจับแขวนคอด้วยเหมือนกันเด็กอายุสิบขวบอะทุกคนลองคิดดูซึ่งก็เรียกได้ว่าเซอร์เก้เนี่ยเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วก็เป็นปมฝังใจเข้ามาตั้งแต่ตอนนั้นโดยที่พ่อแม่ของเขาเนี่ยก็เสียชีวิตไปในสงครามเหมือนกันพ่อของเขาเนี่ยนะครับผมน่าจะเสียชีวิตจากการถูกเยอรมันโจมตีส่วนแม่ของเขาเนี่ยนะครับผมถูกฆ่าตายตอนที่พยายามจะช่วยลูกชายของเธอส่วนพี่ชายอีกคนของเซอร์เก้เนี่ยก็เสียชีวิตเช่นเดียวกันนะครับผมแต่อันนี้เสียชีวิตตอนถูกเกณฑ์ไปรบนะครับผมตั้งแต่ช่วงแรกๆของสงครามเลยทำให้เซอร์เก้เนี่ยกลายเป็นเด็กกำพร้าที่ไม่เหลือใครในครอบครัวเลยเซอร์เก้เนี่ยหนีรอดจากการสังหารโหดของพวกเยอรมันมาได้แล้วก็วิ่งเข้าไปในป่านะครับผมเรียกได้ว่าวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็หาพวกของป่าเนี่ยประทังชีวิตเอาเป็นเวลาหลายเดือนเลยนะครับผมจนถึงเดือนสิงหาคมในปีเดียวกันเนี่ยจากช่วงเมษานะครับผมถึงสิงหาเนี่ยก็เป็นเวลาที่ไม่ต่ำกว่า สามสี่ เดือนถูกไหมโอ้โหเด็กหกขวบนะทุกคนรอดมาได้ยังไงเนี่ยเป็นผมเนี่ยคงตายตั้งแต่เดือนแรกแล้วซึ่งในเดือนสิงหานั่นเองเนี่ยนะครับผมเซอร์เก้เนี่ยก็เรียกได้ว่าอยู่ในสภาพอิดโรยนะครับผมพังทั้งสภาพร่างกายและจิตใจแต่ก็เรียกได้ว่ายังโชคดีเพราะทหารโซเวียตกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับผมได้มาเจอเจ้าหนูเซอร์เก้เข้านะครับผมและได้ทำการพากลับไปที่ค่ายของพวกเขาซึ่งนั่นเนี่ยนะครับก็คือทหารของกองพลการ์ดไรเฟิลที่ สี่สิบเจ็ด นะครับโดยที่น้องเซอร์เก้เนี่ยนะครับผมตอนนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าช็อกนะครับผมและไม่พูดจาไม่พูดคุยกับใครเลยเมื่อถูกถามถึงครอบครัวของเขาเนี่ยนะครับผมเจ้าหนูน้อยเนี่ยก็ร้องไห้ออกมานะครับผมเรียกได้ว่าร้องไห้ไม่หยุดจริงๆจนสุดท้ายเนี่ยนะครับผมทหารแถวนั้นเนี่ยก็ต้องช่วยกันปลอบใหญ่เลยนะครับผมช่วยกันดูแลเลี้ยงดูจนเรียกได้ว่าเจ้าหนูเซอร์เก้เนี่ยเหมือนถูกรับเลี้ยงอุปการะโดยหน่วยทหารนั้นเลยนอกจากนี้เนี่ยนะครับผมผู้บังคับกองพันที่ไปเจอเซอร์เก้อย่างพันตรีมิคาเอลโวโรเบียฟเนี่ยเอ็นดูเจ้าหนูคนนี้เป็นอย่างมากจึงตัดสินใจรับอุปการะอย่างเป็นทางการนะครับผมก็คือแบบรับเลี้ยงเป็นลูกเลี้ยงจริงๆเลยแต่ด้วยความที่นะครับผมเขารบกันอยู่ในสงครามเนี่ยจะให้กลับเอาลูกไปเลี้ยงที่บ้านเนี่ยก็ไม่ได้ถูกไหมเจ้าหนูเซอร์เก้เนี่ยนะครับผมจึงต้องอยู่ในค่ายทหารและถูกเลี้ยงโดยบรรดาทหารเหล่านั้นเนี่ยแหละ ซึ่งก็เรียกได้ว่านะครับผมเจ้าหนูเซอร์เก้เนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานนะครับผมในการที่จะปรับตัวเข้ากับเหล่าทหารเหล่านั้น เรียกได้ว่าเซอร์เก้เนี่ยเป็นกำลังใจสำคัญของเหล่าทหารในการรบเลย เพราะว่าเขาเนี่ยนะครับก็เป็นเด็กหกขวบธรรมดาคนหนึ่งที่ชอบในการร้องเพลง ชอบในการเล่นนะครับผมความร่าเริงแจ่มใสเนี่ยมันทำให้ทหารเนี่ย cheer up ขึ้น เพราะสงครามเนี่ยมันก็มีแต่เรื่องเศร้าเรื่องหดหู่การฆ่ากันถูกไหมพลังบวกจากเด็กคนนี้เนี่ยนะครับผมเป็นกำลังใจที่สำคัญให้กับเหล่าทหารเป็นอย่างมากเลย ทหารทุกคนเนี่ยก็รักเจ้าหนูเซอร์เก้มากโดยที่เซอร์เก้เนี่ยก็รักทหารหน่วยของเขาเป็นอย่างมากเลย ก็เปรียบเสมือนเป็นพ่อเป็นพี่ชายของเขาอะเนาะจนทหารเนี่ยก็ได้มีการหาเสื้อผ้านะครับผมที่ไม่รู้หามาจากไหนนะเป็นเสื้อผ้าของเด็กที่เป็นเครื่องแบบทหารนะครับผมมาใส่ให้เจ้าเซอร์เก้ด้วย แล้วก็ปฏิบัติกับเขาเนี่ยเหมือนกับเป็นทหารคนหนึ่งเลย มีการตะเบะกันทำความเคารพกันนะครับผมฝึกทหารแบบง่ายๆอ่ะฝึกให้เด็กอะไรอย่างเงี้ยจนหลายคนก็มองว่าเซอร์เก้เนี่ยก็เป็นทหารคนหนึ่งในกองพันนั้นๆเหมือนกัน และที่สำคัญเนี่ยนะครับผมเซอร์เก้ยังมีบทบาทในการสนับสนุนการรบทางอ้อมด้วยนะครับผมงานที่เขาทำหลักๆเนี่ยมันคือการเอาจดหมายนะครับผมเอาคำสั่งต่างๆเนี่ยวิ่งจาก headquarter หรือว่าศูนย์บัญชาการเนี่ยไปส่งยังแนวหน้าไปส่งยัง unit ย่อยต่างๆ ก็เรียกได้ว่าทำหน้าที่เหมือนกับพลส่งสารเลยนะก็คือทหารคนนึงเนี่ยแหละทำให้เราสามารถมองเซอร์เก้ได้ว่าเป็นทหารจริงๆเลยนะครับผมเพราะในยุคสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับผมโอ้โหมันไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องเกณฑ์ทหารอะไรเป็นเรื่องเป็นราวมีลายลักษณ์อักษรนะครับผมถึงจะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นทหารใครที่ช่วยรบได้เนี่ยนะครับผมก็สามารถถูกเกณฑ์มาเป็นทหารได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็สามารถมองว่าเซอร์เก้เนี่ยเป็นทหารได้นะครับเพราะว่าเขาก็ทำหน้าที่เหมือนทหารคนหนึ่งเลยซึ่งนะครับผมมันก็มีวีรกรรมที่ทำให้เซอร์เก้เนี่ยได้เหรียญกล้าหาญนะครับผมจากผู้บัญชาการกองพลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกเนี่ยนะครับผมที่เซอร์เก้เนี่ยต้องเผชิญกับสงครามจริงๆนะหมายถึงแบบการโจมตีของพวกเยอรมันเป็นครั้งแรกเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะอยู่ในแนวหลังนะครับผมกองพลของเขาเนี่ยเป็นกองพลการ์ดไรเฟิลซึ่งจะทำหน้าที่นะครับผมเป็นกองกำลังสำรองแต่เมื่อเยอรมันเนี่ยนะครับผมบุกมาลึกขนาดนี้แล้วเนี่ยมันก็หนีไม่พ้นที่เขาจะต้องเจอสงครามจริงๆนั่นเองนะครับกองพันของเซอร์เก้เนี่ยถูกโจมตีด้วยปืนใหญ่ของพวกเยอรมนีและทำให้นะครับผมฐานบัญชาการที่พ่อบุญธรรมของเขาเนี่ยนะครับผมทำงานอยู่เนี่ยถูกโจมตีนะครับผมและซากปรักหักพังเนี่ยมันหล่นลงมาทับพ่อเขาซึ่งก็เรียกได้ว่าด้วยความชุลมุนเนี่ยไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าผู้พันมิคาอิลเนี่ยถูกพวกซากปรักหักพังเนี่ยทับอยู่นอกจากเซอร์เก้นะครับผมเซอร์เก้มาดูและพยายามที่จะยกซากเหล่านั้นออกเนี่ยแต่ด้วยแรงของเด็กเจ็ดขวบตอนนั้นเจ็ดขวบแล้วนะไม่สามารถที่จะยกได้คนเดียวนะครับผมเซอร์เก้เนี่ยจึงไปตามทหารมานะครับผมเพื่อมาช่วยผู้บัญชาการและพ่อของเขานั่นเองซึ่งจากเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับผมทำให้เขาเนี่ยได้รับเหรียญที่มีชื่อว่า Military Merit นะครับจากใครรู้ไหมครับจอมพลชุยคอฟเนี่ยเดินทางมาที่ค่ายแล้วก็ มอบเหรียญนี้เนี่ยให้กับเซอร์เก้ด้วยตัวเองเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเกียรติของเซอร์เก้เลยนอกจากนั้นเนี่ยนะครับด้วยความเอ็นดูเนี่ยจอมพลชุยคอฟเนี่ยนะครับผมยังให้ปืนพกกระบอกหนึ่งกับเซอร์เก้ด้วยซึ่งก็เป็นปืนพกบราวนิงประจำตัวของเขาเลยนะครับก็ให้ปืนพกกับเด็กเจ็ดขวบไปนะครับผมเป็นของที่เหมาะจะให้เด็กมากๆเลยจริงๆแต่ก็นั่นแหละครับจริงๆแล้วเซอร์เก้เนี่ยเคยได้รับบาดเจ็บจากสงครามด้วยนะแล้วไม่ใช่จากศึกธรรมดานะครับผมเป็นศึก Battle of Stalingrad หรือศึกเมืองสตาลินกราดนั่นเองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยนะครับผมเซอร์เก้เนี่ยด้วยความที่ทหารเนี่ยนะครับผมชอบแต่งตัวเขามากเลยเอาชุดต่างๆเนี่ยนะครับผมมาใส่ให้เขาหนึ่งในนั้นเนี่ยมันคือเครื่องแบบของ Junior Lieutenant ด้วยนะครับหรือว่าผู้หมวดถ้าไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นยศร้อยตรีมั้งอ่ะน่าจะใช่นะแล้วด้วยความที่พอทหารเนี่ยนะครับผมเอาเครื่องยศของผู้หมวดเนี่ยมาใส่ให้เซอร์เก้เนี่ยมันก็จะมีพวกดาวนะครับผมที่มีประกายแสงเนี่ยนะครับผมพอแสงสาดมามันจะวิบวับวิบวับเนี่ยมันทำให้เครื่องบินของพวกเยอรมันเนี่ยนะครับผมเห็นแล้วก็รู้ว่านี่เนี่ยคือนายทหารนะคือลองคิดดูมันอยู่บนเครื่องบินเนี่ยมันไม่รู้หรอกนะครับว่านี่คือเด็กหกขวบหรือว่าผู้ใหญ่อายุสามสิบเห็นอะไรวิบวับอย่างนี้เนี่ยก็พร้อมโจมตีเลยนะครับผมเครื่องบินเยอรมนีเนี่ยจึงทำการโจมตีใส่ที่มั่นของเซอร์เก้และทำให้เขาได้รับบาดเจ็บนะครับผมแต่โชคดีมากๆเลยที่มันไม่ใช่บาดแผลที่ฉกรรจ์อะไรเป็นเพียงแค่สะเก็ดกระสุนนะครับผมที่กระเด็นมาโดนข้อเท้าเขาแต่นั่นก็ทำให้เซอร์เก้เนี่ยนะครับผมร้องไห้ไม่หยุดเช่นเดียวกันก็อย่างว่าละเด็กเจ็ดขวบอะเนาะซึ่งเซอร์เก้ก็ได้ถูกส่งตัวไปรักษาแล้วก็กลับมาอยู่กับกองพันของพวกเขาจนจบสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับผมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ยเจ้าหนูเซอร์เก้ก็ได้รับเหรียญกล้าหาญอีกเหรียญหนึ่งและเขาก็นะครับผมไปศึกษาต่อในโรงเรียนเตรียมทหารทูล่าซูโวรอฟแต่โชคไม่ดีนะครับผมที่ร่างกายของเขาเนี่ยไม่แข็งแรงจึงทำให้เขาเนี่ยต้องออกจากโรงเรียนทหารไปและไปศึกษาต่อในด้านของกฎหมายนั่นเองนะครับและเซอร์เก้ก็ใช้ชีวิตอย่างเงียบๆอยู่ที่เทือกเขาอูราวจนเขาเสียชีวิตในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ด้วยวัย ห้าสิบสี่ ปีนั่นเองนะครับผมก็นี่แหละครับผมเป็นเรื่องราวของทหารที่เด็กที่สุดในกองทัพแดงเลยนะครับผมเข้าร่วมกองทัพตั้งแต่อายุหกขวบถึงจะไม่ได้มีการเกณฑ์อะไรอย่างเป็นทางการนะครับผมแต่ทหารเนี่ยก็ถือว่าเขาเนี่ยนะครับผมเป็นเพื่อนร่วมรบเป็นเพื่อนร่วมสมรภูมิและเป็นกำลังใจที่สำคัญของหน่วยของพวกเขาเป็นอย่างมากเลยวันนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับทุกคนบายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ